คุณทรงพลคะวันจันทร์หน้านะคะ 14 มิถุนายนเนี่ยน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็จะเปิดภาคเรียนแล้วนะคะ
อืม ครับ
เรามาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะผู้ช่วยโฆษกศบคค่ะก็บอกว่าในการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนวันที่ 14 มิถุนายนนั้นเนี่ยให้พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดค่ะหรือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะซึ่งมี 4 จังหวัด 4 จังหวัดนั้นก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการห้ามจัดการเรียนการสอนแบบ onsite onsite คืออะไรก็คือการไปเรียนที่โรงเรียนนี่แหละค่ะก็คือห้ามใช้สถานที่โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแต่ให้จัดการเรียนการสอนในแบบต่างๆโดยพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะอย่างเช่น on demand on demand ก็คือการเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆออนไลน์ก็คือการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ on hand การเรียนที่บ้านด้วยเอกสารนะคะก็อย่างเช่นแบบฝึกหัดใบงานต่างๆหรือจะเป็นการเรียนแบบ on air การเรียน on air เนี่ยก็คือการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมที่เราเรียกว่าครูตู้นะคะใช้สื่อแบบ DLTV ค่ะก็จะเหมาะกับผู้เรียนที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ขาดแคลนครูนะคะส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าพื้นที่สีแดง 17 จังหวัดนะคะและพื้นที่ควบคุมสีส้ม 56 จังหวัดเนี่ยสามารถที่จะ มีการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวนี้ได้ตามความเหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็น on demand ออนไลน์ on hand on air นะคะส่วนกรณีจะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนตามปกติหรือว่า onsite เนี่ยก็ทางโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษานั้นเนี่ยก็จะต้องมีการผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมของระบบไทย Stop โควิดค่ะมีทั้งหมด 44 ข้อด้วยกันนะคะและโรงเรียนเนี่ยจะต้องผ่านการประเมินครบทั้ง 44 ข้อหลังจากการประเมินแล้วก็ให้โรงเรียนนั้นขอความเห็นชอบไปยังคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดค่ะเพื่อพิจารณาว่าจะให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ได้หรือไม่นะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะคุณตรีนุชเทียนทองเนี่ยบอกว่าสำหรับการเปิดภาคเรียนนะคะซึ่งมีการนับชั่วโมงการเรียนการสอนนะคะสถานศึกษาเนี่ยสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานรูปแบบการเรียนได้มากกว่า1รูปแบบตามความเหมาะสมแล้วก็ตามสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ
ครับนี่คุณพ่อคุณแม่ต้องฟังดีๆนะครับว่าเอ๊ะเปิดเทอมแล้วเนี่ยแต่ว่าจังหวัดสีแดงเข้ม4จังหวัดกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ยก็ยังต้องเรียนที่บ้านเอาพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องไปโรงเรียนแต่ว่าต้องเรียนที่บ้านในรูปแบบต่างๆที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ตกลงกันไว้แต่ละโรงเรียนเขาก็มี
ใช่ค่ะ ค่ะ
บริบทอะไรที่มันแตกต่างกันไปนั่นแหละแต่ก็มีเรื่องนี้นะคนก็ให้ข้อสังเกตเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็เป็นห่วงเด็กไม่อยากให้เด็กติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 เพราะเด็ก
ค่ะ
ส่วนใหญ่ณวันนี้เนี่ยที่อายุต่ำกว่า 18 ปียังไม่ได้รับวัคซีน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้มีวัคซีนเนี่ยที่ฉีดให้กับเด็กๆฉีดให้กับวัยรุ่นฉีดให้กับคนกลุ่มนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าไปโรงเรียนแล้วก็อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดแบบนี้เนี่ยก็เสี่ยงที่จะทำให้เด็กเนี่ย ติดโควิด-19 เสียชีวิตแล้วก็แพร่กระจายเชื้อกันต่อไปนี่คือสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับที่เราจะต้องมีการเรียนในรูปแบบอื่นๆก็คือออนไลน์
ค่ะ
on hand on demand แล้วก็ไม่ onsite พูดง่ายๆคือไม่ต้องไปโรงเรียนนะแต่ว่าใช้รูปแบบนี้ในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการนะครับก็มีข้อสังเกตที่หลายคนที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือว่าแบบนี้ก็จะทำให้เด็กไม่มีสังคม
ใช่ค่ะ ใช่
เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนี่คือปัญหาที่ทางภาครัฐจะต้องขบคิดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการไปโรงเรียนเนี่ยนอกจากความรู้ที่เราจะได้แล้วสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการสิ่งที่เด็กๆควรจะมีคือ สังคม
การเข้าสังคม
การเข้าสังคมการใช้ชีวิตอยู่ในโลกปกติการใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันไม่ได้ว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์นะฮะสังคมเวลาผมนึกไปถึงสมัยเด็กๆคุณพิริยพรนึกไปถึงสมัยเด็กๆคุณจะนึกถึงสิ่งที่คุณได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เขาถึงมีกิจกรรมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนกีฬาสงกีฬาสีอะไรต่างๆครับตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มในชีวิตของเยาวชนแล้วก็เด็กๆเนี่ยให้สามารถมีชีวิตอย่างปกติสุขให้รู้จักการดำเนินชีวิตการวางตัวในสังคมการพูดคุยกับคนนี่คือการที่เราจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคน
ตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขาดหายไปในช่วงอายุนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะเติมเต็มเข้าไป
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้องใช้วิธีไหนแต่ก็มีความหวังออกมาแล้วหลังจากที่เขาบอกว่าวัคซีน ของซิโนแวคเนี่ย
ค่ะ
ฉีดให้กับเด็ก
เด็ก
ที่อายุ3ปีขึ้นไปได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอประเทศจีนถ้าเขาศึกษากันถ้าได้ผลยังไงเนี่ยในอนาคตก็เด็กๆอาจจะได้มีการฉีดวัคซีนกันได้นะคะ
นะครับ ใช่เพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นห่วงเหลือเกินแต่ว่า ทำไมต้องรีบเปิดเทอมถ้าไม่รีบเปิดเทอมไม่รีบให้นักเรียนเรียนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนการเรียนซ้ำชั้น
ค่ะ
เป็นยังไงเรียนซ้ำชั้น <laughs> สมัยก่อนกลัวมากเลยสอบไม่ผ่านคะแนนไม่ถึง
คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่า
ซ้ำชั้น
ซ้ำชั้นนะถ้าเกิดว่าสอบไม่ผ่าน
นี่คือสิ่งหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่คู่ขนานกันนะคือถ้าไม่รีบเปิดเทอมแล้วก็ไม่รีบทำให้ตรงตารางเวลาเด็กก็จะเหมือนถูกซ้ำชั้นอายุมากขึ้นไปแต่ว่าเรียนอยู่ในระดับหนึ่ง
ค่ะ ยังเรียนอยู่ชั้นเดิม
อันนั้นก็ไม่เป็นธรรมสำหรับเขาแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็จะขาดสังคมในการปฏิสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ภาครัฐก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะนำวัคซีนเข้ามาแล้วก็มีการที่จะรับรองอะไรต่างๆแล้วก็หาผลศึกษาที่จะทำให้วัคซีนเนี้ยฉีดให้กับทุกๆคนในทุกช่วงวัยได้นะครับเพื่อที่จะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 แล้วก็ หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เจอปัญหาอย่างเราเพียงแต่ว่าบริบทแล้วก็สิ่งต่างๆที่เรามีเนี่ยเราก็จะต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็เราก็จะต้องให้สอดคล้องกับประเทศของเราเราจะไปมองประเทศเพื่อนบ้านประเทศต่างๆเนี่ยเอามาใช้ 100% เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ใช่ค่ะ
ต้องดูการใช้ชีวิตแล้วก็ดูอะไรต่างๆในบ้านเมืองเราด้วยนะครับ